ครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องคนภาคกลางนะครับ วันนี้ผม เปิดไปดู ใน Lazada นะครับ พอดีผมไปเจอ เนี่ยครับ มุ้งดักกุ้งอันนี้ครับ โหถูกมากครับ <laughs> ผมซื้อ ที่บ้านผมนะครับมันอยู่ราคาที่100นะครับ ที่บ้านผมเขาขายกันนะครับ พอดี ว่างๆแล้วก็ ลองเข้าไปในแอป Lazada นะครับพอดีไปเจอ ราคาร้านนี้ครับ เขาขายถูกมากนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน จะดีอย่างที่ ซื้อมาหรือเปล่านะครับ ก็ลอง เดี๋ยวจะลอง กางดูนะครับ ดูกันพร้อมๆกันเลยครับ ถูกนะครับราคา59 บาทเองครับ <laughs> ที่บ้าน ของผมนี่ ผมซื้อเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ100นึงนะครับ8ช่องเนี่ยครับ อันนี้ ไปเห็นเอ๊ะมันถูกจัง ลองสั่งมาครับ สั่งมา3หลังนะครับ ลองดูกันครับ เอา สินค้าก็ถือว่า ก็เหมือนในท้องตลาดเลยนะครับ ผมว่าเนี่ยมันก็ ดูโครงสร้างนี่ก็แข็งแรงดีนะครับ แต่แปลกนะครับที่บ้านโอ้โหขาย แพงน่าดูครับ อันนี้ถูกครับโอ้โห ผมก็เรียกว่าถูกแล้วก็ มันจะดู ไอ เหล็กตัวนี้มันจะบางนะครับไอตัวขามันนี่ครับ แต่ดูแล้วมันก็ แข็งแรงครับก็เหมือน ที่เขาเอามาขาย100นึงนะครับ <laughs> ไม่เสียเที่ยวนะครับ แข็งแรงครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ <laughs> ไม่พลาดนะครับ <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือ นาๆคนไหนอยากสั่งนะครับ ก็ลองเข้าไปดูก็ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่มี มีร้านค้านะครับ ผมก็มี ลิงก์นะครับ ผมแปะไว้ ด้านล่างคลิปนี้ครับ ก็ลองเข้าไป ดูก่อนก็ได้ครับ ร้านค้าที่ผมซื้อมาเนี่ยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมแปะไว้ให้นะครับเผื่อใครอยากจะซื้อนะครับ ผมก็ไม่ได้มาแนะนำเลยนะครับ มันถูกครับ ถูกแล้วก็ มันก็ถือว่าดีเลยนะครับแต่ซื้อตามบ้านนะมันแพงครับ โอ้100กับอันนี้59 บาทเองครับ โอ้8ช่องนะครับ ไม่ใช่6ช่องนะครับ8ช่อง ครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้ช่องคนภาคกลางด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ